องค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตเปิดการแข่งขันฟุตบอลอบจ.ภูเก็ตจูเนียร์ลีกประจำปี 2557 เมื่อวันที่ 17 กรกฎาคม 2557 เวลา 16 นาฬิกาที่สนามกีฬาสุรกุลอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตนายสรธรรมจินดารองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตในนามนายไพบูลย์อุปติสิงห์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตเป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันฟุตบอลอบจ.ภูเก็ตจูเนียร์ลีกประจำปี 2557 โดยนายประดิษฐ์แสงจันทร์ประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตกล่าวรายงานความเป็นมาของการจัดงานซึ่งมีนายศักดิ์ชัยชาวไวยรองประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตนายสาโรจน์อังคณาพิลาศสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตและนายกสมาคมกีฬาจังหวัดภูเก็ตพร้อมด้วยคณะสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตข้าราชการและเจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตตลอดจนคณะครูอาจารย์ผู้ฝึกสอนและนักกีฬาเข้าร่วมโดยการแข่งขันฟุตบอลคู่พิเศษในวันนี้ทีมสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตเสมอกับทีมคณะครูอาจารย์ 3-3 ส่วนทีมโรงเรียนภูเก็ตวิทยาลัยชนะทีมโรงเรียนกระทูวิทยา 1-0 และทีมโรงเรียนเมืองทะล่างชนะทีมวิทยาลัยเทคนิคภูเก็ต 3-0 นายประดิษฐ์แสงจันทร์ประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตกล่าวว่าการแข่งขันฟุตบอลอบจ.ภูเก็ตจูเนียร์ลีกได้จัดขึ้นเป็นประจำทุกปีซึ่งองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตในฐานะองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีอำนาจหน้าที่ในการส่งเสริมการกีฬาตามพระราชบัญญัติกำหนดแผนและขั้นตอนการกระจายอำนาจให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพุทธศักราช 2542 นั้นได้เล็งเห็นถึงความสำคัญในการพัฒนาเด็กและเยาวชนในด้านกีฬาให้ควบคู่ไปกับการศึกษาจึงได้รวมกับสถานศึกษาต่างๆภายในจังหวัดภูเก็ตดำเนินการจัดการแข่งขันฟุตบอลอบจ.ภูเก็ตจูเนียร์ลีกประจำปี 2557 ขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมให้เด็กและเยาวชนในจังหวัดภูเก็ตที่เข้าร่วมการแข่งขันฟุตบอลในครั้งนี้ได้ใช้กีฬาพัฒนาศักยภาพทั้งทางด้านร่างกายอารมณ์จิตใจและสังคมส่งเสริมการสร้างความสามัคคีในหมู่คณะมีระเบียบวินัยรู้แพ้รู้ชนะรู้อภัย